สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพทุกคนทุกท่านเนาะซึ่ง วันนี้ยายจ่อยพาเดินป่านะคะ พี่น้องตอนนี้ยังไม่เข้าป่าเลย แต่ว่าหิว เลยมานั่งพักกินตรงนี้ก่อนเนาะ พักกินก่อน กินช็อกโกแลตก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวยายจ่อยพาเดินเข้าป่านะพี่น้องไม่รู้ในป่ามันจะมีอะไร คือมาเดินออกกำลังกาย เพราะว่าที่นี่หาแดดยากนะพี่น้องหาแดดยาก เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องออกมารับแสงแดดเดี๋ยวเรา ไปเดินป่ากันค่ะนะคะ <laughs> เอากับยายจ่อยเนาะเดี๋ยวพักกินก่อนนะคะ พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเดินป่ากันค่ะเดี๋ยวยายจ่อยพาเดินป่านะคะ มาต่อกันค่ะนะคะหลังจากไปเที่ยวไปเดินป่าเนาะเหนื่อย <laughs> ขอทำอะไรกินดีกว่านะคะ ก็คือวันนี้เนาะ ยายจ่อยมาต่อนะคะ มาต่อกับ เมนู ส้มตำอีกแล้วนะคะส้มตำกุ้งสดนะวันนี้แต่มาทำการล้างกุ้งกันก่อนดีกว่าค่ะนะคะมาทำการล้างกุ้งกันเนาะนี่นะคะ พี่น้องเนาะกุ้งนะคะ ที่ยายจ่อยผ่านะผ่าเราก็ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วเพราะว่าตัวมันใหญ่เนาะตัวมันใหญ่แล้วเวลายายจ่อยทานนะยายจ่อยกินอ่ะก็คืออ้าปากไม่หุ้มไม่มิดเนาะ <laughs> ยายจ่อยก็จะทำแบบนี้นะคะหนึ่งตัวได้4ชิ้นเนาะขั้นแรกเลยนะคะขั้นแรกก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ใส่เกลือลงไปเนาะแล้วก็นี่นะคะน้ำโซดานะน้ำโซดาน้ำแก๊สของเรานั่นแหละน้ำดื่มแก๊สของคนที่นี่เขาแหละนะแล้วยายจ่อยก็ทำการนะคะนี่ใส่ไปแบบนี้นะ เราก็ล้างเลยนะคะ มือนี่แหละนะ คือล้างล้างล้างให้เอี่ยมนะคะล้างให้เอี่ยมให้สะอาดเนาะเพราะว่ายายจ่อยเป็นคนที่แพ้อาหารนะคะแพ้อาหารแพ้ง่ายกินกุ้งนี่ก็แพ้ยายจ่อยก็ต้องป้องกันตัวไว้ก่อนและอีกอย่างหนึ่งการที่ล้างแบบนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวกุ้งนะก็คือมันดีมากเนาะพี่น้องยายจ่อยก็เลยทำแบบนี้ประจำนะคะ ทุกครั้งที่ยายจ่อยจะกินกุ้งนะ เพราะว่าเวลายายจ่อยกินกุ้งยายจ่อยแพ้แล้วมันก็จะคันนะคะคันปากอ่ะคือมันจะเป็นตุ่มอ่ะนะจะสังเกตดูนะคะน้ำเนาะดูนะน้ำอ่ะเป็นสีดำเห็นไหม น้ำมันก็จะสีนี้มันก็จะออกมาเนาะแน่นอนนะคะโอเคเราก็ จัดการนะคะเทน้ำนี้ออกนะน้ำแรกนะคะน้ำแรกเอาน้ำแรกออกแล้วก็ล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็น นี่ล้างด้วยน้ำเย็น นะคะ ล้าง เราก็ล้างอีกนะคะล้างอีกนะ ล้างด้วยน้ำเย็นเจี๊ยบๆเลยนะ ก็นี่นะคะ นะเอาให้น้ำสะเด็ดเนาะแล้วก็ใส่เกลือนะคะใส่เกลือลงไปอีกรอบนี้นะคะเราก็ใส่น้ำเนาะ ใส่น้ำนี่ไปอีกหนึ่งครั้งนะคะหนึ่งครั้งเนาะ เป็นสองครั้งนี่ครั้งที่สองนะคะ นี่เราก็ล้างนะคะทำเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเราก็ล้างเนาะล้างแล้วก็ แบบนี้คือให้สิ่งสกปรกให้ความ ไม่รู้อะก็คือกลิ่นคาวแหละเริ่มแรกเลยก็คือกลิ่นคาวนะคะเนาะมันจะช่วยได้เยอะมากเนาะมันจะช่วย ตอนนี้เนื้อกุ้งมันก็จะหวานนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่เล็กน้อยพี่น้องถ้าเป็นบ้านเราก็น้ำโซดานั่นแหละน้ำโซดาที่เขาเอามาดื่มเหล้ากินกับน้ำหวานนั่นแหละนะส่วนน้ำนี้นะคะเนาะ นี่เห็นไหมเนื้อใสนะคะเนื้อกุ้งนี่ใสนะ นี่ส่วนเนี่ยเสียงบุ๊บบุ๊บบุ๊บแล้วก็ต้มเส้นขนมจีน <laughs> เอาเขาเยอะจ่อย นะเราก็เทน้ำเห็นน้ำยังดำอยู่ไหม ก็ล้างน้ำเย็นอีกนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ซึ่ง พี่น้องบางคนบางท่านที่ไม่แพ้หรือว่าไม่เป็นอะไรก็ล้างแค่สองน้ำก็พอเนาะแต่สำหรับยายจ่อยแล้วอะ ยายจ่อยเป็นคนที่แพ้ พอกินอะไรเข้าไปแล้วแพ้เนี่ยยายจ่อยก็เลยต้องทำแบบนี้เนาะซึ่งป้องกันนะคะป้องกัน แล้วมันก็คือ ถ้ามีอาการแพ้เนี่ยถ้าแพ้กุ้งนะยายจ่อยจะมีอาการที่แบบว่าปวดท้องอาหารผิดสำแดงนะคะอาหารผิดสำแดงแล้วก็ คันนะคะคันปาก ตุ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ตุ่มขึ้นในปากอะไรอย่างเงี้ย ปลาหมึกก็กินไม่ได้ปลาหมึกนี่ไม่ได้เลยปลาหมึกนี่กูแบบให้ล้างยังไงก็เป็น คราวนี้เราหมักไว้ก่อนนะคะแช่ไว้ก่อนน้ำที่สามที่เราแช่ไว้นะ นี่เลยโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันเนาะนะคะพี่น้องเรามาต่อกันที่ส้มตำยายจ่อยก็ร่นระยะเวลานะก็คือ เสียงโทรทัศน์ป้า ก็คือไม่ให้ระยะเวลามันนี่เนาะ นี่ สูตรเดิมนะคะมะเขือใส่ลงไปนะเอาแต่ผิวไม่เสียมือ เอาแต่ผิวนะ กินของอะไรที่นี่นี่มัน จังไม่เหมือนบ้านเราอะพี่น้องเอ้ยเก็บจากต้นปุ๊บกินเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ มะนาว ใส่ไปให้หมด เลยแล้วก็น้ำปลาร้าขาดไม่ได้นะคะแน่นอนเสียงปลาไอกุ๊ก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  ไอนะครับท่านนะไม่ต้องอะไรมาก นี่กุ้งเราก็พร้อมแล้วนะเราจะมาขยกขยก โชะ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 เอาแล้วยายจ่อยยังไม่เคยมีอะไรที่มันจะพร้อมเพรียงเลยนะจริงๆจริงๆนะพี่น้องเอ้ย คิดว่ามะละกอไม่เยอะแฮะเยอะแค่นี้ใส่ได้เหมือนเดิมแล้วกัน แต่พี่น้องคิดว่าทำไมยายจอยกินส้มตำก็คือของชอบนะส้มตำเนี่ยคือยายจอยชอบอยู่แล้วนะแล้วก็มะละกอหนึ่งลูกใช่ไหมก็ต้องกินให้หมดนะเนาะแช่ตู้เย็นไว้นานมันก็ไม่ค่อยจะนะ โอ้โหไม่จะโคกก็จะเดินไปไหน โอ้ย เสียงดังโชะแซ่บอยู่เลย ไปดูก่อนขาดอะไรขาดปลาร้าป่ะเพราะยายจอยนะค่อยจะแกะปลาร้า ชิมก่อน เผ็ดพอดีเปรี้ยวหวานใช้ได้ โอเค คราวนี้ ยายจอยก็จะใส่กุ้งนะพี่น้อง นี่นะคะกุ้งเห็นไหมกุ้งนะใส่ลงไปเนาะ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ แล้วยายจอยก็ไม่ได้ตำนะคนเอานะคนกุ้งให้เข้ากับ อันนี้เนาะคือคนคน คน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 นะ กุ้งเราล้างสะอาดแล้วใช่ไหมเราก็นี่ นะคะ นี่เลย นี่นะดีไหม ทีนี้ฉันมาหัวเราะอีก <laughs> เออป้านี่ยังไงนะ เขาอยากมีส่วนร่วมป้าก็ช่วยจัดจานผักดูนะ ป้าเอ้ยป้า นี่นะคะพี่น้องมานะคะพี่น้องทานด้วยกันเนาะ ทานด้วยกันนะคะ ซึ่งยายจอยหิวโหยมากนะ นี่เลย วันนี้ป้าไม่ทานด้วยป้าเขามีของเขาแล้วเขามีแซนด์วิช ยายจอยก็กินคนเดียวนี่เลย ป้าใจดีนะป้ามาแต่งจานผักให้ เขาบอกว่าเมียเขาทำให้สวย เขาเลยมาทำให้นี่นะพี่น้อง นี่เลย ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะพี่น้องนะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็นี่ มือแล้วกันนะคือล้างหลายรอบแล้วมือเนี่ย นี่นะคะ โอเคไหมสำหรับยายจอยเท่านี้ก็หรูแล้วนะคะ นี่เรียบหรูจริงๆว้าวว้าวว้าวนะ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างนะคะนี่เลยกับอ่ะส้มตำกุ้งสดของยายจอยนะ เผ็ดน้ำลายแตก ต้องชิมนี่นะคะกุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งนะ เฮ้ย กุ้งชิมก่อนเลย แซ่บสุดยอด จริงๆ ผักข้ามด้วย นี่ค่ะเนื้อกุ้ง จับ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 โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ เจอหน้ายายจ่อยหน่อย มา สำหรับคลิปนี้ปิด ของเยอะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจ่อยขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณนะคะพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปยายจ่อยเนาะแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างเนาะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อย นี่เลยนะคะ ทานไม่เอ่ยทานไม่เอ่ยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ แจ๊บ